สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ สวัสดีครับพี่โบ <laughs> จัดล้อเหล็กนะครับ คู่หนึ่งของพี่สันเองนะครับ ถามมาดูด้วยว่ามีคนถามว่าล้อเหล็กอะไรถูกจังนะครับ เป็นเหล็กที่ หนาจริงแล้วก็มาตรฐานจริงหรือเปล่านะครับก็มันถูกเกิน ผิดสังเกตง่ายๆนะครับ คนเราเห็นอะไรที่ว่าถูกไปก็จะแปลกใจแล้วก็เห็นอะไรที่แพงไปก็จะแปลกใจอีก ต้องมีความสมดุลพอดีถึงจะไม่เป็นที่สงสัยเนาะก็เลยมาไขข้อสงสัยนะครับ ล้อเหล็กออกทุกวันนะครับ วันนี้ออกกี่คู่เนี่ย
ตอนนี้น่าจะ3-4 คู่ละ
3-4 คู่
3-4 คู่
มีออเดอร์มาทุกวันมาก
ทุกวัน
ออเดอร์มาทุกวัน
เพราะเราทำถูกอะราคาลากยาก
ครับ ครับ
ราคาลากยาก
ครับเริ่มต้นนี่ให้วงที่เท่าไหร่นะ เล็กสุดเนี่ย
แล้วแต่ออเดอร์
26ได้ไหม
ได้
อ๋อ26ก็ได้นะครับแล้วแต่ออเดอร์จะสั่งนะครับอันนี้สเปคของพี่สันคือว่าเหล็ก 2 หุน
สองหุ่นครับสองหุ่น
หุนครึ่งมีปะ
ของแล้วแต่ลูกค้าถ้าลูกค้าสั่งก็
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าเพราะว่า
บางคนเขาชอบเบา
บางคนบอกว่าบางคนก็บอกว่าจะไล่เบาเพราะว่ามันหุนครึ่งก็ได้นะครับ
แต่อายุการใช้งานมันก็จะสั้นลง
ใช่ครับพี่สันก็เอา2 หุนมาเลย
อันนี้ใช้ไปปีนึงมันก็จะเหลือหุ่นนึง
ครับ ครับ อันนี้วง27เนาะ
บาง คนเอาไปใช้จนใบคมอ่ะ
ครับ
ยังไม่อ่อนเลยนั่นเลย
ใช่ใช่เพราะเหล็กมันหนา วง 27ใบ6
ลอง เราเล่นเหล็กที่มันมาตรฐานหน่อย
ครับอันนี้กี่ใบนะเนี่ยผมก็ลืมแล้วเนี่ย
อันนี้
13ไป
13 ใบอันนี้ของ
13ตั้ง 13ครึ่งเนาะ
คนโคก
ตั้ง13ครึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็ ทักหาสุทนนะครับใช่ไหมลุง
ได้
ทักหาสุทนใจศรีเพราะว่าเขาเป็นคนรับออเดอร์นะครับ อย่างนี้ก็ไม่น่าจะเกิน 5,000 บาทนะครับ ผมบอกให้แกขาย 5,000 ไปเลยแกก็ไม่ขาย
5,000ไม่ขาย
5,000 <laughs> ไม่ขาย <laughs> ถูกมาก ว่ามัน ก็เลยพามาดูว่ามันอันนี้จริงหรือเปล่าแล้วก็เป็นเหล็กใหม่เลยเนาะ
ราคา เหล็กใหม่
เป็นเหล็กใหม่ของใหม่แกะกล่องนะครับ
ราคาลากยาก ราคาไอ้
นี่นะ
เก่า ของเก่าก็เคยมีทำแต่เอาไปใช้แล้วมันจะมีปัญหาเรื่อง
อ๋อ
ขอบแตก
มันจะแตกไอตัวนี้เนาะ
จะแตก ขอบ
นี่นะครับเหล็กของใหม่เลยนะครับ
แตก เพราะว่า เหล็กมันผ่านความร้อนหลายครั้ง
ใช่ครับใช่ นี่นะ
ก็หมุนนิดหน่อยเราไม่ได้หวังผลเอากำไรเยอะ
ครับ แบ่งๆกันใช้
แบ่งๆกัน
<laughs>
เรา เศรษฐกิจอย่างนี้เราจะไป
ครับครับ ตอนนี้รู้อยู่ว่าเหล็กแพงมากขึ้น
แพง
แล้ว
อาศัยว่าเรา ออเดอร์กับร้านดีลกับร้านมาหลายสิบปี
ครับ ครับ ครับเลยได้ค่าเหล็กที่ถูกลงมาหน่อย
ก็ไม่ถูกสักทีเดียวแต่เราไม่ได้หวังเอากำไรเยอะ
ครับ ครับ นี่นะอันนี้วงเท่าไหร่เนี่ย
นี่วง27
27นะของใครเนี่ย ของพี่เอเหมือนกันอ๋ออันนี้ของพี่เอก็มาสั่งแล้วคู่ที่สองนะครับ คู่แรกเห็นแกสั่งไปบอกว่า เอาแบบเสริมวงในครับแบบนั้นแกบอกว่ามันหนัก <laughs> แต่ว่าแข็งแรงแน่นอนแหละ
น้ำหนักนาลงนั่นรับประกันเลยเรื่องแตกเรื่องอะไร
แข็งแรงเรื่องแตกไม่มีแน่นอนแต่ว่ามันติดอยู่ที่ว่ามันหนักนะครับวิ่งไปแข่งกับเขามันไม่ทันก็เลย
เอาไปแข่งไม่ได้
แข่งไม่ได้อันนั้นเน้นใช้งานนะครับก็เลยสั่งใหม่นะครับพี่เอสั่งใหม่ละ27ใบ6เห็นว่าเอากี่ใบนะ
2 ใบ
12ใบ อ๋อแล้วพี่สันจะตามทันไหมเนี่ย <laughs> ผมพี่เอเอา12ใบอะผมได้13ใบอะ ตามไม่ทันแน่เลยไล่เบาทุกอย่างนะพี่เอแล้วใบแกเอาเท่าไหร่หุนครึ่งหรือ2หุนนะ
4 มิล 4 มิลก็ประมาณหุ่นครึ่งกว่า
อ๋อใบหุนครึ่งกว่านะใบก็บางกว่าของพี่สันนะครับ ไล่เบา
เอาไปแข่งเลยจ้ะ
เอาไปแข่งนะเพราะว่าพี่เอแกไม่ได้รับจ้างย่ำนาครับรับจ้างอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้รับเยอะ คนแถวนั้นก็เดือดร้อนต้องซื้อรถมาใช้เองบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้คืออะไรพี่
ตัวดัดขา
ขาล้อเหล็กเหรอ
ล้อเหล็ก
อ๋อเข้าไปดูได้ปะเนี่ย อ๋อนี่ตรงดัดขานะ อ๋อให้มันเท่ากันทุกอันเลย
เราดัดที
ครับ
ทีละล้อ
ครับ
เราใช้ handmade ทั้งหมดไม่ได้ใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยเหมือนอย่างโรงงาน
ครับ ครับ
เรามันรากหญ้า
ครับ แต่ว่าวิ่งดีแน่นอน <laughs> งานก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็มีความเที่ยงนะครับ
เราอาศัยเรียนรู้กับผู้ประสบการณ์ที่คนก็ใช้
ครับ ครับ
เราทำตามแบบตามออเดอร์ได้หมด
ครับ พวกนี้มาทำมาเนี่ย
อันนี้ก็จะมาเปลี่ยนใบ
เลาะใบ
เลาะใบแต่ดูแล้ว
ครับ
เหล็กมัน
เหล็กมันบาง
บางก็เลยแคนเซิลสั่งใหม่
เนี่ยแตกแล้วเนี่ย อ๋อ
ก็เลยสั่งใหม่เลย
ถ้ายัง
มันจะใช้เป็นเหล็กกลม เหล็กกลม
ครับ
เหล็กกลมถ้าเป็นป้องอ้อยมันก็จะกรอบง่ายแตกง่าย
นะวันนี้เหล็กนี่จะแข็งแรงหน่อย
ครับ
นี่เนาะยี่ห้อเหล็กเขา นี่นะครับ
แต่มันจะแพงกว่านิดหน่อย
โอ้แพงกว่าป้องอ้อยใช่ไหมเนี่ย
แพงกว่าครับ
อ๋อ หนักตึงเลย
25 มิล
ครับ
25 มิลหรือเรียกชาวบ้านก็เรียก1 นิ้วอะ
ครับ
8 กรัมก็ทำแต่มันใช้เหล็ก6 หุนดูแล้วมันไม่แถวบ้านเราเขาติดฟางติดอะไรมันไม่ค่อยได้
อ๋อ
มันก็จะไปพัน
ถ้าเกิดว่าใช้หลายกรัม
มัน
มันจะพันล้อครับ
จะพัน
แต่บ้านเรานิยมสี่
เพราะแถวทาง ทางสุพรรณแถวชัยนาทแถวเนี้ยเขาจุดพอเขานู่นเขาจุดฟาง
ครับ ถ้าสั่ง6 กรัมอะไรได้ไหมอ่ะ มีปะ
6 กรัม
ครับ เป็นเหล็ก
5 กรัม6 กรัมได้หมดถ้าเราออเดอร์มาก็เราก็ทำให้ได้หมด
อ๋อออเดอร์มา คือว่า
เราก็ต้อง
จะใช้เหล็กบางแล้วก็
กรัมก็ต้องเล็กกว่า
จะใช้หลายกรัมอืมครับ
หลายกรัมแต่กรัมจะเล็กกว่า
ครับ อ๋อครับ
ราคาก็
ครับ
ขึ้นก็อยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับสั่งตามทำออเดอร์นะครับ
แปลว่าอะไร แปลว่า
ยกใส่รถให้ผมด้วย <laughs> เดี๋ยวจะเอารถไปลองนะครับ นี่นะครับ อันนี้กว้าง9 ครึ่งนะครับ9 ครึ่งวง27ใบ6เว้านะครับเว้าหลบน้ำ ไล่เบานะครับ
นอนลงนอนลง
สีน้ำเงินนะครับ อยากได้สีไหนก็สั่งได้เลยนะครับผม คู่นี้ก็ 4,900นะครับผม เนาะลุง 4,900เนาะ
ใช่ใช่
ก็ให้เอา 5,000ก็ไม่เอา <laughs> แค่นี้ก็พอแล้วครับ
ตันไม่ขายอีกแล้ว
5,000ไม่ขายนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ